สวัสดีครับ นี่คือการบรรยายเฉลยการทำข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษสำหรับการสอบครูผู้ช่วยนะครับ มีทั้งหมด หนึ่งร้อย ข้อ เดี๋ยวจะแบ่งวิดีโอนี้ออกเป็นหลายๆช่วงนะครับ หลายๆตอน ตอนนี้ขอสัก ยี่สิบ ข้อแรกก่อนละกัน เริ่มจากง่ายๆไปหายากนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ Hi แล้วก็ขีดเส้นใต้ Are you เวลาทำข้อสอบประโยคบทสนทนานี้เราต้องดูด้วยว่าเขาตอบว่าอะไรนะครับ แล้วก็มาดูเขาตอบว่า fine thanks and you สบายดีขอบคุณแล้วคุณล่ะ ฉะนั้นก็ต้องเป็นการถามสารทุกข์สุขดิบทักทายสวัสดี ก็ได้แก่ how how are you ง่ายๆนะครับ what แปลว่าอะไร where ที่ไหน how much แปลว่าราคาเท่าไหร่ครับ อันนี้ต้องตอบ how are you นะครับ <coughs> ข้อสองครับ Janet I like you to I apostrophe D like like ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าชอบแล้วครับ พอตามหลัง apostrophe D apostrophe D นี่ย่อมาจากตัว would W W O U L D W O U L D would I would like แปลว่าฉันต้องการ ฉันต้องการให้คุณได้อะไรกับแดนครับ look at มอง speak with คุย chat ก็คุย meet แปลว่าพบ อันนี้อาจจะบอกว่า speak with หรือ chat ที่แปลว่าคุยก็ได้ แต่ว่าประโยคนี้มันเป็นประโยคการแนะนำให้เจอกันครั้งแรก ฉะนั้นมันก็ต้องเป็น Janet I like you ฉันอยากให้คุณได้พบกับ Dan I like you to meet Dan นะครับ ข้อสามครับ Mali teaches English in นางรอง School แล้วมีตัว keyword คือคำว่า school มีคำว่า teaches นะครับ มาลีสอนภาษาอังกฤษอยู่ที่นางรอง school เสร็จแล้วก็มาดูคำถามบอก she is a A เป็น teacher English janitor principal แสดงว่าเขาถามถึงอาชีพของมาลีนะครับ เนื่องพอมาลีสอนภาษาอังกฤษอยู่ที่โรงเรียนนางรอง ฉะนั้นมาลีก็ต้องเป็นคุณครูนะครับ อันนี้วัดความรู้ด้านคำศัพท์คำศัพท์อาชีพต่างๆนะครับ นักศึกษาลองกลับไปดูง่ายๆ ไปทบทวนอีกทีหนึ่งอาชีพที่ที่อยู่ในวงคำศัพท์ก็จะมีอะไรบ้างครับ คุณครู คุณหมอ พยาบาล นักบิน ตำรวจทหาร อะไรพวกนี้นักศึกษาต้องไปทบทวนอีกทีนะครับ อันนี้ตัว keyword คือคำว่า school กับ teachers ก็ตอบว่า teacher นะครับ janitor ตัวนี้แปลว่าภารโรง principal แปลว่าครูใหญ่นะครับ ครูใหญ่ ส่วนผู้อำนวยการเขาใช้คำว่า director school director นะครับ ข้อสี่ครับ Mister สมศักดิ์ works อ่าเปลี่ยนจาก teachers เป็น works work ว่าทำงานอันนี้ keyword คือคำนี้ครับ hospital ทำงานอยู่ที่ hospital ก็คือโรงพยาบาล ฉะนั้นเขาจะเป็นใครครับ teacher teacher แปลว่าคุณครู clerk แปลว่าเสมียน หรือพนักงานก็ได้ พนักงานขายตั๋วอย่างเงี้ยก็เรียกว่า clerk พนักงานในธนาคารก็เรียกว่า clerk ได้นะครับ doctor คุณหมอ nurse เป็นพยาบาล ทีนี้ก็เป็นคุณสมศักดิ์เป็นผู้ชาย ฉะนั้นคุณผู้ชายก็น่าจะเป็น doctor นะครับข้อสี่ doctor อันนี้อ่านว่าอะไรครับ บุรีรัมย์ is in the จุดๆ of Thailand ประเทศไทยบุรีรัมย์อยู่ใน in ก็คือในนี่มาดู choice ครับ ตัวเลือกมี north west ตะวันตกเฉียงเหนือ north ทิศเหนือ east ตะวันออก north east ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ อันนี้ก็วัดคำศัพท์เรื่องทิศ ทิศก็จะมีอะไรบ้าง มี south S O U T H S O U T H south แปลว่าทิศใต้ ทิศตะวันตกก็ west ตัวนี้ครับ east ทิศตะวันออก ทิศเหนือก็ north นะครับ บุรีรัมย์ก็อยู่ที่ตะวันออกเฉียงเหนือก็คือ north east นะครับ ต่อไป ทักษิณ อันนี้เป็นข้อสอบเก่านะ สมัยคุณทักษิณยังเป็นนายกรัฐมนตรี <coughs> ทักษิณ อันนี้ก็วัดคำคำศัพท์ความรู้ทั่วไปที่พบได้ในหนังสือพิมพ์หน้าหนังสือพิมพ์นะครับคำศัพท์พวกอาชีพต่างๆนักคำศัพท์ทางด้านนักการเมืองอันนี้ก็จำเป็นนะครับ มาดูกันว่าแปลว่าอะไรคำคำตอบก็คือว่าเขาจะถามว่าเขาจะให้เราตอบว่าทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีก็คำนี้ครับ Prime Minister Prime Minister รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีคำว่า Minister เฉยๆเนี่ย Minister อย่างเดียวนี่แปลว่ารัฐมนตรี พอเติม Prime แปลว่าสูงสุด Leader แปลว่าผู้นำ Path Leader อันนี้ก็ผู้นำเหมือนกันเหมือนกัน <coughs> อันนี้ต้องตอบนายกรัฐมนตรีก็คือ Prime Minister แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นอะไรนะ ประธานาธิบดี เราใช้คำว่า President นะครับ President แปลว่าประธานาธิบดี หรืออธิการบดีก็ใช้ President เหมือนกันนะครับ แต่ของประเทศไทยก็เป็น Prime Minister นะครับข้อเจ็ดครับ King ภูมิพล has อันนี้วัดคำศัพท์ครับ throne throne อันนี้แปลว่าพระราชบัลลังก์แปลว่าบัลลังก์นี่แหละ for sixty years now หกสิบ ปีก็คือครองราชย์ครองราชย์อยู่ในบัลลังก์เนี่ยมา หกสิบ ปีแล้ว ทีนี้เราก็ต้องมาดูคำศัพท์เขาวัดความความรู้เรื่องคำศัพท์ครับ Taken been อีกอย่างนะจำไว้นักศึกษาจำไว้ verb คำกริยาที่ตามหลัง has have จะต้องเป็น verb ช่องสาม verb ช่องสามเท่านั้น verb ช่องสามเราสังเกตง่ายๆก็จะเป็นพวก ed หรือก็หรือไม่ก็ en พวกนี้ taken ก็เป็นช่องสาม rain rain อ่านว่า rain นะ rain ed นี่ก็ช่องสาม gotten ก็ช่องสาม been ก็ช่องสาม ทีนี้เขาวัดความรู้เรื่องคำศัพท์ ก็ต้องตอบคำว่า reign แปลว่าครองราชย์ นะครับคำนี้แปลว่าครองราชย์ มาหกสิบปีแล้วโอเคข้อแปดครับ อันนี้ยังง่ายๆอยู่นะ We use a เราใช้ use แปลว่าใช้เราใช้อะไรสำหรับการ take photographs ถ่ายภาพ เราใช้อะไรสำหรับการถ่ายภาพ ก็ต้องเป็นวัดคำศัพท์ไปแล้วครับ มี camera telephone โทรศัพท์ camera ก็กล้องถ่ายรูป pipe pipe นี่แปลว่า หลอดยาสูบอะ pipe นะครับ Canon นี่ไม่ได้ยี่ห้อกล้องนะบางทีคิดว่าเป็นเขาเอามาหลอกว่าเป็นยี่ห้อกล้องเรานึกว่า photograph เลย Canon Canon จริงๆแปลแปลว่าปืนใหญ่แต่มันเป็นยี่ห้อของกล้องนะครับ ฉะนั้นก็ต้องเป็น camera ข้อแปดนะครับ ข้อเก้าครับ They always swim in the swimming พวกเขามักจะไปว่ายน้ำอันนี้ก็วัดคำศัพท์ที่สระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำ จริงๆว่ายใน pond ก็ได้ pond แปลว่าหนองน้ำ canal แปลว่า แม่น้ำ river เอ่อ canal canal แปลว่าคลอง river แปลว่าแม่น้ำ pool แปลว่าสระ มันมีคำว่า swimming มาครับมันไม่สามารถจะเป็น swimming pond swimming canal swimming river ไม่ได้มันบังคับให้เป็นคำเดียวคือ swimming pool นะครับ อันนี้พวกคำศัพท์พวกนี้ต้องไปท่อง นะ ต่อไป <coughs> สมพงษ์ works มาอีกแล้ว work พอเราเจอแบบนี้เราต้องดูว่าเขาทำงานที่ไหน ทำงานที่ไหนจะเป็นตัวบอกครับ สมพงษ์ works in the Royal Thai Army Army ตัวนี้แปลว่ากองทัพ กองทัพไทย Royal Thai Army คือกองทัพไทยทำงานในกองทัพไทยก็ต้องเป็นได้อย่างเดียวครับก็คือทหาร soldier อ่านว่าเจอนะไม่เดอออกเสียงเป็นตัว J soldier policeman อันนี้ตำรวจ sailor นี่เป็นกะลาสีเรือ postman อันนี้เป็นบุรุษไปรษณีย์ก็ต้องเป็น soldier นะครับ soldier ข้อสิบเอ็ดครับ The man who comes from American Oh my gosh โอเคไม่เป็นไรครับ The man who come the man who comes from American is an <coughs> คนที่มาจาก man ไม่ได้แปลว่าผู้ชายนะแปลว่าคนเฉยๆก็ได้ คนที่มาจากประเทศอเมริกา อันนี้ก็ต้องเป็นคนชาวใช่ไหมครับ ชาวอเมริกัน อย่างเช่น อันนี้เป็นการวัดคำศัพท์เรื่อง nationality อย่างเช่น Thailand ก็ต้องเป็นไทย Korea เป็น Korean Japan เป็น Japanese India เป็น Indian England เป็น English France เป็น French พวกนี้เดี๋ยวอาจารย์จะมีมีชีตแจกทางออนไลน์ให้อีกทีนะครับ นักศึกษาสามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ที่สำคัญคือพอรู้แล้วเราต้องกลับไปท่องศัพท์ครับ โอเค อันนี้ก็ต้องตอบ American สิบสอง สุทีป always has at seven o'clock อืม seven o'clock เจ็ดโมงเช้านะครับ ก็ต้องเป็น breakfast ถ้าเป็นหนึ่งทุ่มก็เลขเจ็ดเหมือนกัน แต่เขาคงใส่ พี เอ็ม มา เซเว่น พี เอ็ม ถึงจะเป็นเจ็ดโมงเช้า เออเจ็ด หนึ่งทุ่ม เจ็ดนาฬิกาตอนหนึ่งทุ่มนะครับ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเป็น พี เอ็ม เราก็สมมุติไปก่อนว่าน่าจะเป็นเจ็ดโมงเช้าก็คือ breakfast lunch แปลว่ามื้อเที่ยง dinner มื้อกลางวันนะครับ ข้อ สิบสาม A woman who sells flowers ผู้หญิงที่ขายดอกไม้ก็ต้องเป็นใครครับ flower woman sell woman flower woman ผู้หญิงดอกไม้ flower sell woman เขาใช้คำว่า florist อันนี้ต้องไปดูคำศัพท์เรื่องเรื่องอาชีพต่างๆนะครับ สิบสี่ ครับ John likes to a guitar after school ก็ต้องทำอะไรล่ะ จอห์นชอบเล่นกีตาร์นะครับ จะไปกินก็ไม่ได้ ไปซื้อก็ไม่ได้ ก็ต้องไปเล่นนะครับ play guitar ง่ายๆครับ After จริงๆก็คือต้องอ่านให้ได้แล้วก็ต้องเข้าใจมัน After her father died die ตัวนี้แปลว่าตาย หลังจากที่พ่อของเขาตาย พ่อของเธอตาย เธอก็ deeply อย่างสุดซึ้ง deeply แปลว่า deep คำว่า deep นี่แปลว่าลึก deeply คืออย่างลึกซึ้ง อย่างสุดๆอะ deeply คืออย่างสุดๆไปเลย พอพ่อตายจะเป็นไงล่ะ ก็ต้องเสียใจสิ ใช่ไหมครับ deeply has been deeply sad นะครับ sad sorry กับ sad เนี่ยต่างกัน sorry แปลว่าขอโทษก็ได้นะ มันต้องเศร้า โศกเศร้านะครับ ต้อง uh, has been deeply sad โอเค ต่อไป นักศึกษาถาม อ้าวทำไมไม่ไม่ไม่เป็น cry ทำไมร้องไห้ไม่ได้ พอมันมี been ตัวนี้ครับ been ตัวนี้เป็นตัวบอกว่าจะต้องตามด้วย adjective ไอ้นี่มันเป็น verb มันเป็น verb มันไม่ใช่ adjective พอเป็น been ต้องเป็น adjective ก็เหลือ cry sorrow sorry พวกนี้เป็น verb หมดเลย เออเป็น adjective ก็ได้ sorrow sorrow sorry เนี่ย แต่ว่าอันนี้มันคือความโศกเศร้า has been sad นะครับ ข้อ สิบหก James works in a farm เจมส์ทำงานอยู่ในฟาร์ม เขา เขาทำอะไรล่ะ By the pipe เขาทำอะไรในฟาร์มโดยใช้ pipe pipe แปลว่า ท่อนะครับ ท่อหรืออันนี้ก็ได้ แต่ถ้าถ้าถังรดน้ำเนี่ยเขาใช้ watering can อันนี้แปลว่าท่อน้ำก็ได้ pipe เนี่ยเขาก็ต้องรดน้ำต้นไม้นะครับ feed แปลว่าเพาะปลูกหรือให้อาหารจริงๆ feed ตัวนี้คือให้อาหารสัตว์นะครับ plant คือปลูกนะครับ แล้วก็ water ตัวนี้ก็จะแปลว่ารดน้ำโอเคเอาข้อ สิบเจ็ด ครับ His radio is broken. Broken แปลว่า พังแปลว่าเจ๊ง แต่เป็นเป็นสแลงได้นะ ถ้าบอกว่า I am broken เนี่ยไม่ได้แปลว่าฉันเจ๊ง แปลว่าฉันหมดตูดแล้ว ตังค์ไม่เหลือเลยสักบาทเดียว I am broken แต่นี้ไม่ใช่ broken I am broke เฉยๆอันนั้นนะที่แปลว่าหมดตูด I am broke ไม่มี ken broke แต่นี้บอกว่า his radio is broken แปลว่า radio มันเจ๊ง เขาเลยต้องซ่อมมัน อะไรแปลว่าซ่อมครับ build แปลว่าสร้าง punch แปลว่าต่อย make แปลว่าทำ fix ตัวนี้ครับ แปลว่าซ่อม เป็นการวัดความรู้เรื่องคำศัพท์นะครับ ต่อไปข้อที่ สิบแปด Tom is working in a cafeteria. Cafeteria ตัวนี้แปลว่าโรงอาหาร He cooks food. เขาปรุงอาหารด้วย ฉะนั้นเขาก็ต้องเป็นใครครับ เป็นพ่อครัว Maker ไม่ใช่พ่อครัว Cooker ไม่ใช่นะครับ Cooker แปลว่าหม้อหุงข้าว Rice cooker แปลว่าหม้อหุงข้าว ไม่ใช่คน Cooking ก็ไม่ได้ ต้อง cook เฉยๆ He's a cook ภาษาไทยคือกุ๊กนี่เอง เป็นพ่อครัวนี่เขาใช้คำว่า cook นะครับ ข้อ สิบเก้า ครับ She always her clothes on Sunday. อันนี้เป็นตัวบอก her clothes เสื้อผ้าของเธอในวันอาทิตย์ อืม ทำไงดี ถ้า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 เป็นซักเขาจะใช้คำว่า wash เขาไม่ใช้ clean นะ sweep อันนี้ก็ไม่ได้ mess ก็ไม่ได้ เหลืออันนี้ครับ iron ก็คือรีด รีดเสื้อผ้าวันอาทิตย์เก็บไว้เยอะๆ เอาไว้รีดทีเดียวเลยวันอาทิตย์ irons ข้อยี่สิบครับ A snake งู his foot in the forest งูไปทำอะไรกับเท้าของเขาในป่าครับ งูก็ต้องไปฉกสิครับ อืม ฉกใช้คำว่าอะไรดี ในภาษาไทยเราเรียกว่าฉก ภาษาอังกฤษก็คือกัดนั่นแหละครับ กัดภาษาอังกฤษก็คือ bite bite แต่ว่ามันกัดไปแล้วก็ต้องเป็นช่องสองนะ beat นี่ช่องหนึ่ง hit ก็ hit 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 ช่องสาม สามช่อง hit เหมือนกันหมด struck คือกระแทกไม่ได้ ต้องมีนี้ครับคำว่า bit ตัวนี้มาจากคำว่า bite b i t e bite แปลว่ากัดหรือฉก อันนี้เป็นช่องสองคือ bit นะครับ หมด ยี่สิบ ข้อแล้ว เดี๋ยวต่อตอนหน้าครับ สวัสดีครับ